รอบสองครับ
รอบสองรอบสองแล้ว พูดหน่อย
วันนี้ พี่โป้งพามารอบสองนะครับ รอบที่แล้ว200,000กว่าวิว รอบนี้
อ่า ขอเท่าไหร่พี่
เอา400,000
รอบนี้ขอเป็น400,000นะครับใครที่ดูคลิปรอบที่แล้วนะครับคลิปรอบที่แล้วคือ200,000กว่ากับแชร์เยอะมาก มีคอมเมนต์เยอะมากเลยนะฮะอันนี้คือ
หมูแดงฉ่ำๆ
อันนี้หมูแดงหมูกรอบนะฮะ
ครับ
ร้านธานีเนาะ
ครับ จอดรถยากมากครับ กินกับต้นหอม ไปเห็นก็ตายครับ